สวัสดีครับวันนี้ เป็น เมนูที่สองครับนะฮะเป็นเมนูที่สองก็คือตำไทยครับนะฮะตำไทยนะฮะฝากเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตำไทยสูตรของเรานะครับว่า จะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำตำไทยกันเลยครับ อย่างแรกก็ใส่พริกครับพริกแดงจินดา 2-3 เม็ด4 เม็ดแล้วแต่ความค่อยชอบเผ็ดใส่พริกแดงด้วยพริกเขียวด้วยแล้วก็ใส่กระเทียมไทยครับ นี่คือประมาณหนึ่งจานนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับใส่เยอะๆเลยนี่ผมมองกลางๆนะครับนี่นะหนึ่งจาน ครับเอาแค่นี้พอครับ เสร็จแล้วตามด้วย น้ำตาลมะพร้าวครับหนึ่งช้อน ใหญ่ๆครับแล้วแต่ถ้าบางคนไม่ใส่น้ำตาลก็มีนะครับ นี่ใส่น้ำตาลเลยครับหนึ่งช้อนครับ ทีนี้ก็ตามด้วยน้ำปลาครับ อันนี้เราตำไทยนะครับเราตำไทยนี่น้ำปลาใส่สัก2 ช้อนครับนี่2 ช้อนต่อหนึ่งจานครับ เราก็ โขลกหรือว่าบี้ไอ้น้ำตาลเนี่ย ละลาย อย่าให้เป็นก้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศ นะ มะเขือ จินดาครับสัก3 ลูก4 ลูก5 ลูกแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบ ใส่ไปแล้ว2 ลูกนะครับ อันนี้ลูกที่4ครับ มะเขือเทศครับ นี่เป็นตำไทยนะครับแล้วก็ใส่ถั่วนะใส่ถั่วครับ ถั่วสักประมาณหนึ่ง เอาสักประมาณสัก หนึ่งขวักหรือว่าขวักครึ่งหรือว่าสองฝักแล้วแต่นะครับนะเราได้ใช้นี่ฮะมะเขือครับ ใส่หนึ่งลูกหรือสองลูกแล้วแต่นะฮะมะเขือครับ แล้วตามด้วยมะนาวสักสองลูกครับนี่มะนาวครับ บีบมะนาวมาเลยครับ ใช้มะนาวแป้นนะครับ สักลูกครึ่งก็ได้ครับแล้วแต่ ลูกค้าชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบเปรี้ยวมากก็ใส่ไปครับ นี่ใส่สัก เอาเป็นว่า สักลูกครึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็โขลกเบาๆครับโขลกเบาๆ นี่เป็นตำไทยเราก็ใส่ถั่วครับนี่สองช้อน แล้วตามด้วยกุ้งครับนี่กุ้งนะตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดครับผมชอบตัวใหญ่ก็ใส่ตัวใหญ่สองช้อนครับกุ้ง ตามด้วยนี่เลยครับ มะละกอครับ เอาแค่นี้พอนะครับหนึ่งจานครับ แล้วก็ โขลกเข้าด้วยกัน นะฮะ เบาๆนะฮะอย่าแรงนะครับถ้าว่าเกิดว่าแรงเนี่ย อย่ามันจะเละนะ นี่ ตำไทยครับ อ้าวได้แล้วครับทีนี้ก็ จัดลงจานเลยทีนี้ก็ ลงจานเลยครับนี่ฮะ หนึ่งจานครับทำไม่ ได้ คนเซียนตำส้มตำนะครับเป็นคน แต่ว่า ทำกินบ่อยก็อยากเอามาฝากเพื่อนๆครับวิธีการทำส้มตำ อันนี้เป็นตำไทยนะฮะ ส่วนคนไหนที่ชอบถั่วเยอะๆก็ ใส่ถั่วไปอีกครับนี่ฮะตำไทยครับ คนไหนชอบถั่วก็ใส่ถั่วเยอะตามชอบเลยครับ เสร็จแล้วครับส้มตำไทยครับ อย่าลืมนะฮะดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการตามคลิปต่อไปครับวันนี้ต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ